สิบเอ็ด พฤษภาคมวันนี้นะคะเป็นวันงดสูบบุหรี่โลกค่ะ ซึ่งนี่นับเป็นอีกหนึ่งวันที่องค์การอนามัยโลกได้ประกาศให้สังคม ตระหนักร่วมกันถึงพิษภัยของบุหรี่ ประเทศไทยเองก็ให้ความสำคัญและพยายามแก้ไขปัญหาเรื่องนี้มาโดยตลอดค่ะ ล่าสุดในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นี้ได้มีการปรับปรุงกฎหมายพระราชบัญญัติควบคุมผลิตภัณฑ์ยาสูบ หวังลดจำนวนนักสูบลงให้น้อยกว่าเดิม ติดตามจากรายงานค่ะ
วันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมของทุกปี ถือเป็นวันงดสูบบุหรี่โลก ที่องค์การอนามัยโลกและประเทศต่างๆ จะร่วมกันจัดกิจกรรมในวันนี้ เพื่อมุ่งเน้นถึงความเสี่ยงด้านสุขภาพที่เกิดขึ้นจากการสูบบุหรี่ และสนับสนุนให้มีการออกนโยบายที่มีประสิทธิภาพเพื่อลดการสูบบุหรี่ ซึ่งเริ่มครั้งแรกเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด เพื่อให้ทุกคนตระหนักถึงสำหรับโรคภัยที่จะมากับบุหรี่ ในปีนี้องค์การอนามัยโลกได้กำหนดคำขวัญเอาไว้ว่า Tobacco a Threat to Development หรือบุหรี่ภัยคุกคามต่อการพัฒนา เพื่อเป็นการตอกย้ำพิษภัยของบุหรี่มากขึ้นกว่าเดิม ที่ไม่เพียงจะนำโรคภัยมาเท่านั้น แต่ยังกระทบต่อเศรษฐกิจปากท้องของตัวเองอีกด้วย ที่ต้องเสียเงินในการซื้อบุหรี่ทุกๆครั้ง โดยองค์การอนามัยโลกวิเคราะห์ว่าการใช้ยาสูบก่อให้เกิดความสูญเสียทางเศรษฐกิจของประเทศอย่างมหาศาล โดยการเพิ่มค่าใช้จ่ายด้านสุขภาพ และทำให้คนจนยิ่งยากจนมากขึ้น สำหรับประเทศไทยเองได้เห็นความสำคัญนี้ และเป็นครั้งแรกที่มีพระราชบัญญัติการควบคุมผลิตภัณฑ์ยาสูบ ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ในสมัยรัฐบาลนายอานันท์ปันยารชุน อดีตนายกรัฐมนตรีในขณะนั้น ได้เห็นความสำคัญว่าพิษภัยของบุหรี่ทำให้เกิดโรคร้ายแรงแก่ผู้บริโภค จึงนับเป็นก้าวแรกที่ประเทศไทยเริ่มมีความเอาจริงเอาจังในการควบคุมการขายและโฆษณาผลิตภัณฑ์ยาสูบ เพื่อลดการสูบบุหรี่ในกลุ่มเด็กและเยาวชนที่เริ่มจะมีการแพร่ระบาดในกลุ่มนี้ จนมาถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบ รัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีได้เห็นความสำคัญจากภัยที่มาจากบุหรี่มากขึ้น จึงได้แก้ไขพระราชบัญญัติควบคุมผลิตภัณฑ์ยาสูบปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นี้ให้มีความเข้มงวดและรัดกุมมากกว่าเดิม โดยมีสาระสำคัญในการจัดตั้งคณะกรรมการควบคุมผลิตภัณฑ์ยาสูบแห่งชาติ มีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขเป็นประธาน และมีผู้ทรงคุณวุฒิที่มีความเชี่ยวชาญด้านการแพทย์ทำหน้าที่เสนอนโยบายและแผนยุทธศาสตร์ในการควบคุมผลิตภัณฑ์ยาสูบ พร้อมให้คำแนะนำหรือปรึกษาในการออกประกาศเพื่อปฏิบัติตามกฎหมาย แต่ที่ถือว่าเป็นข้อสำคัญในกฎหมายฉบับนี้ คือการเพิ่มเติมเรื่องข้อห้ามในการจำหน่ายบุหรี่ให้กับคนที่อายุต่ำกว่า ยี่สิบ ปี ซึ่งผู้จำหน่ายต้องขอดูบัตรประชาชนเพื่อแสดงหลักฐานในการซื้อด้วย หากฝ่าฝืนต้องโทษจำคุกไม่เกิน สาม เดือน หรือปรับไม่เกิน สามหมื่น บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ พร้อมกันนี้ยังห้ามไม่ให้แบ่งมวลบุหรี่ขายไม่ว่ากรณีใดๆทั้งสิ้นและยังห้ามผู้ขายปลีกขายผลิตภัณฑ์ยาสูบโฆษณาจูงใจทางสื่ออิเล็กทรอนิกส์หรือนอกสถานที่ที่ระบุไว้ในใบอนุญาตหรือในลักษณะแถมโปรโมชั่นการลดแลกแจกแถมกับผลิตภัณฑ์อื่นๆเพื่อเป็นการจูงใจนักสูบหน้าใหม่ในอนาคตหากฝ่าฝืนปรับสูงสุดถึง สี่หมื่น บาทโดยทันที ปัจจุบันข้อมูลจากการสำรวจสุขภาพโลกประเทศไทยอยู่ในอันดับที่ สิบห้า ของประเทศที่มีภาระการเจ็บป่วยที่มีคนติดบุหรี่อยู่ประมาณ สิบเอ็ดล้านสี่แสนคนหรือคิดเป็นร้อยละ ยี่สิบจุดเจ็ด โดยมีสถิติ สิบ ปีย้อนหลังนับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เสียชีวิตประมาณปีละ ห้าหมื่น คนจากโรคร้ายแรงที่เกิดจากการสูบบุหรี่อายุเฉลี่ยสั้นลง สิบสอง ปีและร้อยละ สามสิบ จากคนที่ติดบุหรี่เสียชีวิตก่อนอายุ หกสิบ ปี อย่างไรก็ตามการออกมาตรการและการแก้ไขกฎหมายพระราชบัญญัติควบคุมผลิตภัณฑ์ยาสูบปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นี้ก็เชื่อว่าจะทำให้สถานการณ์สังคมสูบบุหรี่ในประเทศไทยลดลงไปได้มากกว่าเดิมในอนาคตที่ตั้งเป้าไว้ว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นั้นจะลดลงเหลือเพียง เก้า ล้านคนเท่านั้น